ที่สวน เช้านี้ ที่สวนปอเปียวปักใจพิษณุโลกครับ เมื่อคืน ฝนตกแรงมากครับ น่าจะเป็นการ อำลาของ ฤดูฝนนะครับ ตกจนมีเสียงฟ้าผ่านะครับ ดังมากนะครับก็เรียกว่า ผ่าหัวปลาหมอ หักคอ หน่อไม้นะครับ เป็นการบอกลาของฝน อันนี้ก็จะมาดูนะครับว่า ต้นไม้ ที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการบอกลาฝนก็คือต้นเท้ายายม่อมนะครับ คนโบราณก็บอกว่าถ้า ต้นยายม่อมออกดอกนะครับ ก็จะบ่งบอกถึง ฝนจะอำลานะครับ ก็เป็นข้อสังเกตของคน สมัยโบราณนะครับ อันนี้เรียกว่าต้นเท้ายายม่อมนะครับ จะออกดอก ปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวนะครับ แล้วก็เป็นพืชสมุนไพรที่ ที่ช่วย ลดไข้นะครับเรียกว่าไข้ลมนะครับ เขามักจะนิยม นำดอกและยอดของ ของ ต้นเท้ายายม่อมไปลวกจิ้มนะครับนี่ลวกจิ้ม เพื่อ ลดอาการไข้นะครับโดยเฉพาะไข้ลมนะครับ เป็น พืชสมุนไพรที่ผมนำมาปลูกไว้นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดแปด ต้นนะครับเพื่อขยายพันธุ์นะ เพื่อขยายพันธุ์เห็นแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นนะครับรู้สึกตื่นเต้น ที่ปลูกจนสามารถออกดอกได้นะครับ การขยายพันธุ์เท่าที่ผมดู ในคลิปต่างๆก็จะ เป็นเรื่องของการขยายพันธุ์ทางเมล็ดกับ ทางรากของเขานะครับทางรากของเขา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เห็นได้ว่าเมื่อออกดอกก็คงจะรักษาไว้นะครับ จนกว่าจะมีเมล็ดแล้วก็ ลองเก็บเมล็ดมาเพาะดูนะครับ ผลความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรก็จะ ทำให้ดูเรื่อยๆนะครับถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆถูกฝนเมื่อคืนนะครับก็เขียวชอุ่มเลยครับ ดู ชื่นอกชื่นใจครับกับ ต้น เท้ายายม่อมนะครับอันนี้ก็สูงประมาณสองเมตรได้นะครับ ที่โดดเด่นก็เห็นจะเป็น ช่อพวงดอกนะครับ ซึ่ง ก็ออกให้เห็นนะครับ นี่นี่นะครับ ผมชื่นใจมากครับถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับ ที่ ได้นำมาปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าจะ พูด ให้ฟังว่า ต้นเท้าละม่อมหรือเท้ายายม่อมต้น ลักษณะนี้นะครับเป็นพืชใกล้จะ สูญพันธุ์นะครับหายากมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะมาทำการอนุรักษ์ แล้วก็ ขยายพันธุ์รักษา ต้น เอาไว้นะครับอันนี้ ต้นเท้ายายม่อมสวนปอเปียวปักใจครับ ออกดอก บ่งบอกถึง ฝนจะอำลาฤดูหนาวจะเข้ามาครับ มักจะออกดอกในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับขอบคุณครับ